แล้ว อันนี้ธงชาติในผมพากันย้อนไปยี่ ปายอนนี่มีภาษามีธงชาติของตัวเอง มีเอกลักษณ์มีเสื้อมีผ้ามี ตัวหนังสืออักษรเขียนและอักษรอ่านลูกหลานจะต้องไปเรียน จากบ้านพระตีนี่จะไปที่วันชาติกะเหรี่ยงเนี่ยก็จะไปถึงมหาสมุทรอินเดียวเนี่ย มันตึงธงชาติปากยออยู่ตั้งแต่บ้านหนองเนี่ย ไปพอ มันตึงปากยอมาสุดต่างปากยอมันลงมาสามทาง ลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำสารวินและลุ่มน้ำเอราวดี มาก่อนคริสตกาล ลงมาในสามทาง ลุ่มน้ำโขงก็ยังติดอยู่ที่เชียงรายเชียงแสนเมืองแป้ สุโขทัยนนทบุรี ตะวันมาจากลุ่มน้ำโขง ลุ่มน้ำสารวินกับมูนี่กันเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยเทือกเขาถนนโซนไทยเทือกเขาตะนาวศรีและเทือกเขามูโดอย่างนี้อันนี้ลงไปเนี่ย อันนี้สาย ลุ่มน้ำสารวิน แต่ถ้าลุ่มน้ำสายอิรวดีกับ มันมาจากกระชินเลย ลงมาจากกระชินแล้วก็ไอ้อย่างว่าไอ้ชิน เชน ลงมาที่ย่างกุ้งย่างกุ้งลงมาผาซิน ผาซินก็ลงไป ไอ้ มริดทวาย อีดีแต่ของเขาเนี่ยลงไปถึงภูเก็ตเนอะ สายของเขาเนี่ยสายลุ่มน้ำสารวินเนี่ยลงไปถึง อำเภออย่าง อำเภออย่างภูเก็ตดิอำเภอ เนะตัวที่ภูเก็ต เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาลงมาก่อนคริสตกาลแล้วปากยอนนี่ลงมาก่อนคนไทยนะที่มาอยู่ที่นี่ มาอยู่ลงมานี่ปุ่นไปอยู่เกาะเบอร์เนีย ในมาเลเซียละอินโดนีเซียเนาะ
ครับ
เบอร์เนียไปอยู่ถึงเบอร์เนียนะ เกาะเบอร์เนียเกาะยางนะไม่ใช่เกาะธรรมดา <laughs> เป็นเกาะปากกยอนะ ยังมีพูดภาษาปากกยอยังเขียนอ่านเขียน เพราะในสมัยนั้นฟิลิปปินส์นี่เหนียวไทยเอาไปเรียนปริญญาตรีเนี่ยไปเรียนอยู่ฟิลิปปินส์นะ ปากกยอในการศึกษาไม่ใช่ธรรมดามันลงมาจากมองโกเลีย แล้วมารวมกันที่ ยูนานเนี่ยโดนกษัตริย์องค์สุดท้ายของจีนคือโซชิ ไล่ฆ่าฟันมันก็หนีแตกกันเลยกระแสกันลงมา แล้วก็มาอยู่ที่เชียงใหม่นี่ แล้วคนเมืองเขาก็โดนคนจีนกับโซชิซัดเหมือนกันก็ลงมาแล้วก็ไม่ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เชียงแสนเชียงราย ปากยอนนี่มันหนีกัวหน่อยหนีไปไกลหน่อยมาอยู่ที่เชียงใหม่
อืม
<laughs> แล้วหมู่ว่านี่มัน ตัวหมู่ยางมาอยู่ที่เชียงใหม่ พอยาปากยอนเนี่ยแบ่งที่ยาว่านี่มันถือผีโลกมันกลัว เปิดเกิดเขาอยู่ทางดอยสุเทพ
อืม
ตะวันตกของลุ่มน้ำปิงตะวันออกลุ่มน้ำปิงก็คือปากยออยู่ แต่เมื่อเชียงแสนเข้ามาตีปุ๊บนี่ปากยอเวลามันตายมันทำอุทานเนี่ยโยโย่เคยได้ยินนะ
โอเคค่ะ
เวลาเขาไป เขาเรียกว่าไป จัดพิธีงานศพเนี่ยเขาจะร้องโยโย่พวกโยนนกฆ่าเขา
อืม
เพราะอย่างนั้นไอ้มูที่แต่งงานกับละวะเนี่ยแต่งงานกับปากยอเนี่ยก็ปากันหนีเป็นดองกันเนี่ย คืออยู่บนดอย ไอ้มูที่ไปแต่งงานปากยอเนี่ยคนไทยโยนกเป็นบักฆ่าหรอก จับมาล้างเผ่าพันธุ์แต่งงานกับเหมือนเวียดนามล้างเผ่าพันธุ์เขมรมาเผ่าพันธุ์ลาว เพราะนะคนเมืองเนี่ยบอกว่าแถวเชียงไฮ้เชียงมา เชียงใหม่ลำพูนลำปางหน้าสี่เหลี่ยมนั่นแหละคือว้า
อืม
ถามว่าว้าเป็นนี่ไปเมื่อก่อนเยอะแยะ มีทั้งเมืองมันไปไหนหมด คำตอบก็คือพี่น้องคนเมืองข้างล่างนั่นแหละคือลูกผสมละว้า มันหนีไปไหนหรอก และละว้าทำไปอยู่บนดอยนิดเดียว ก็พวกนั้นนะมันแต่งงานกับปากยอเป็นดองกัน ถ้ามันไม่หนีกับปากยอมันก็โดนฆ่า
อืม
เพราะเดี๋ยวมันหนีไปอยู่อย่างมีเหลือเล็กน้อย นี่ความเป็นมาอันนี้คือประวัติศาสตร์
อืม
ที่บางอย่างไม่มีเขียนอยู่ในประวัติศาสตร์
จ้ะ
เพราะเป็นเรื่องการเมือง
จ้ะ แต่ประวัติของปาปิยอนี่พัตตีได้แต่งไว้เป็นเพลงก็ค่ะ
มี
มีมั้งอะค่ะ
มีครับ
อืมมันชื่อว่าเพลงอย่างพอค่ะปติ
ก็ยอมมาเช่าบักก็
อันนี้คือเป็นอดิซอมาเซซอเพลงเลอความหมายเลอ คำว่าปากยอแม่ปากยอแฮ
กิโลเนี่ย
อ๋อปากยอกิโล
แต่นั่นเราก็เธอ ก็ยอมมาชาบัก
อืม
คือประกาศแห้งเนาะมันไม่ใช่มีราคาเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเราต้องเอาสิ่งนั้นไปค้าไปขาย ความลำบากยากเข็ญ
อืม โอเค thank you.
ตา เกคาก็เจอเกซุยเกลีตาเกคาเฮอู บาญาเมคลีสจี เดมือลอที่โจปะกยอฮีเลปลือเลพระมือ เกเน นาหูโจตามีราเป เล เปลเนกยออาเจอโอบูกอตรูอาเค บาซือลอมือลอพา จีปรีปราหาโอทีคี ทีทาและโอนา เตเป เมฟราคอเนเตพาเล โย เปยอตะคลืออาเฮ โกวาเกยอโอแคแค เนเวนีชีกะโท ทอกลอนอชียอเบอา คอลอกอละแก เกจาทอบาสีชียอดอมี บูเตโดนาแลบัวสาลอโอปราบูโดเกล คือทอที่เทตาพอ โอปรากอแกเฮปรา อาคือตานาลอ เกิดเธอเกิดยอมาชาวบาเกอ ดีแหละ น่าพูดเราจะ